สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลเอาหน่อไม้มาฝากแม่นิวเยียร์ค่ะ หน่อไม้สดๆ ในสวนเองค่ะ บ่ได้ไปหาอยู่ไสละค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งกันเด้อ ของ โอ้ เพิ่นนี่เก็บมะม่วงอีก แม่เพรียวก็ได้ฝากท้องนำเพิ่นละค่ะมื้อนี้ คือเก่า กาแฟคือเก่า โอวัลตินคือเก่า มะม่วงคือเก่า
โอวัลตินเนี่ย
เอ๊ะ มันต้องวัดกับฝากท้องเลยเนาะ
อันนี้เสียบกันเดือกระเต้าเนาะ
เออ ฝากท้องจ้า
กาแฟกันนี้
นี่นะคะ หน่อไม้สดแม่เพรียว เบิดพ่นรับมีดกำลังสิจักหน่อไม้ค่ะ <laughs> เบิ่งสิ
บ่เข้า มีดบ่เข้า
แม่เพรียวก็ว่าสิเอาแมงกีดมีดมาให้ลาวก็ลืมเลยนี่
ว่าสิแกงเที่ยงเด้
เออ
นี่จักอาทิตย์ละแบบ
เออ ผักกระยอกกระแยงก็หาเอาเองเด้อ ผักเพิกเด้อ วันนี้เอาแต่หน่อไม้มาฟ้าวสิไปประชุมผู้ปกครอง จากแล้วแล้วประชุมลงมากินแกงหน่อไม้ก็บ่จัก บ่ฮู้คือกันเด้อท่านผู้ชม
กาแฟว่าเท่าไหร่
ละวานกินแกงหน่อไม้เด้อค่ะมื้อนี้ เทใส่อันนั้นเนาะ มาดามเนาะ ใส่กระโตกเนาะ โอ้ จกกระโตกคักขนาดเลยบ่ไหน
ทั้งโชว์ทั้งเดียว
โชว์ก็มีโลนไทย หิก้อยกระปนเอาเทงสังไงลุยโลนขนาดหิไก่เก็มโจะติโตะเลยนะ เออ ยังเอ็กเอ็กเตอร์หิเด้ เออ เลยมักเอาให้ตะปะโลล่ะ จะเลยมักโลน อ๋อ เจียบังดิกะ ปะโล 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 โจะ เอียตี สาวโจะ สาวโจะ จะกะ โคตรปรุงแบบ
เตรียมเนี่ย
เออ <laughs> ปันจิเลียจะกะตะไป ปอโทกปักว่าโบะไปตะล่ำจุจะแล้ว แล้วก็ไปโพสนาแรงมาก <laughs> แรงมากเด้อ แม่เพรียวเว้าภาษาโซ่นะคะ บ่ได้เว้าภาษาเขมรนะคะ นี่ภาษาโซ่ค่ะ ภาษาท้องถิ่นของแม่เพรียวนะคะ นี่ ผู้ชมอย่างงงนะคะ ภาษาโซ่นะคะ
อาบอง
<laughs> อาบองอะ
อาบอง
<laughs> เอาเว้าภาษาโซ่ดูมาดามว่ามื้อนี้สิแกงหยังเฮ็ดหยัง
จะในเอียจีนอาบอง อาจีนอาบอง
เออ
ตอนเที่ยง
เออ
ตอนเป็น
เออ เจียระเนอะเด้อปะ
เจียหยาเนอะเด้อแอม เจียประแดะนะ
มีมะม่วงพร้อมค่ะ มะม่วงหยังฮะตัวนี้ฮะ งามอ่ะเนาะ
นั่น น้ำดอกไม้
เออ มันสุกมันแข็งเนาะ น้ำดอกไม้เนี่ยเนาะ
แข็งเลย
หวานแม่นบ่
หวาน
ให้ขาดต่อยคันลูกกระซ้ำ นี่ของคือของผู้เสกเลยเด้ น้ำดอกไม้นี่มาที่พี่น้องก็ตาม อย่ามุ่งไว้ตามจะไปเติมเดียว เอาตกมัด
มาดาม มาฝากท้องกับแม่นิวเยียนะคะ นี่แม่นิวเยีย นี่มาดามเพิ่นค่ะ วันนี้หันซีละวานแกงหน่อไม้นะคะ ใส่กระโตกค่ะ มากินนำกันด้วยค่ะ ท่านผู้ชม สู้นะเฮ้ย สู้จะกล้องเนื้อมุงกี่ อวบอันนะคะ
คนปอกนี่แหละ เห็นไหม คนปอกก็อวบมาก
ตึงค่ะ
แต่บ่มีคอแล้ว อ้วนหลาย
อันนี้ก็ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
คนปอกในรถเนี่ยนะ จนคนปอกเนี่ยก็จะมีมันลองยากจนติดอันเนี้ยลืมๆ ยาก
ยาว
ยันยานจะ 4 ทุ่มถึงไหม ยันเนื้อหมูสามชั้นนี่ ยังสามชั้นสไลด์มาโลเลย
เออ ลองเลย
เดี๋ยว
พายุเด้ตุไฟเนาะ
เออ
พยานอยู่จุดนี้กว่า
สามชั้นมีจ้างเจ้าสไลด์เลยได้อี สไลด์มาขนาดนี้ก็อังมาสามชั้นเองนะ
เจนจี
เออ
เออ ตัดกักเลย
สไลด์สามชั้น
กี่นาทีอยู่เด้อพี่กุล
สาม
เออ นี่แม่เพรียวขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ เอาเลยโลดนึงเฮ้ย เรื่องๆ เลย ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะ แกงหน่อไม้ละวานค่ะ มื้อนี้ค่ะ ละวานกินแกงหน่อไม้ค่ะ ขอบคุณ